งั้นต่อมาผมพาไปดู Honda บ้างนะครับ Honda Amaze คันนี้นะ มันเป็นสีดำออกน้ำเงินนะครับเอ่อจะสีดำก็ไม่ใช่จะสีน้ำเงินก็ไม่ใช่นะครับเป็นดำน้ำเงินนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสีเดิมๆนะครับอันนี้เป็นสีเดิมนะ ผมไม่ได้ไปทำสีมานะครับรถสีเดิมนะ Honda Amaze คันนี้นะ เป็นทรงซีดานนะครับซีดานขนาดเล็กนะ Honda Amaze คันนี้นะครับ ภายในเบาะผ้า two-tone เบาะสวยมากพวงมาลัยสวยมากพวงมาลัยเดิมวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ปกติระบบแอร์เย็นฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ อ่า ภายในถือว่าสวยแล้วนะครับเบาะผ้าสวยมากเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องต่อเลยห้องเครื่องเดิมทุกจุดเดิมน็อตแน่นเหมือนเดิมฝาก็เดิมนะครับแผ่นกันความร้อนเครื่องยังเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับ Honda Amaze คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสาม เป็นตัว V นะครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยให้แถมน้ำมันเต็มถังให้กับบ้านกับลูกค้าด้วยนะครับอ่าหรือขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะสนใจนะสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด สอง สาม เก้า เก้า หก เลยนะครับแถมเงินกลับบ้านให้ด้วย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ Honda Amaze คันนี้นะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะรถอีโก้คาร์สวยๆแบบนี้ต้อง EASYCAR เท่านั้นนะครับผม